ครับสวัสดีครับผมบ่าวโยคนไทบ้านนะครับผม หลายเดือนนะครับก็ได้อัปเดตฝายหนองหวายครับ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้ก็มาเบิ่งน้ำครับ น้ำก็ขึ้นหลายเป็นพิเศษครับเพราะว่ามี พายุเข้าครับทาง ภาคอีสานเฮานะครับผม คลื่นก็ตกเบิดคืนครับตอนนี้ก็ช่วงเช้าก็ เพิ่งหยุดครับ น้ำก็ล้นฝายเป็นหลายเป็นพิเศษครับผม เซียนแหเซียนเบ็ดก็บ่ทันได้มาหาปลานะครับเพราะว่า น้ำมันแห้งครับมันหว่านแหบ่ได้ครับแต่ว่าเบ็ดอาจจะได้อยู่ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 15 กรกฎาคม 67นะครับผม บรรยากาศทั่วไปครับ ปกติเดือนนี้มันสิหลายกว่านี้นะครับน้ำ เดือนกรกฎาคม สิงหากันยานะครับน้ำมันสิหลาย แต่ว่าปีนี้มันเพิ่งลงมาครับน้ำ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ เบิ่งหลายๆมื้อนะครับผม ไปได้น้ำลดก็สิมีเซียนแหเซียน มาหว่านแหมา ตีเบ็ดตลกนะครับ แต่ตอนนี้ ยังไม่มีคนมาครับเป็นวันทำงานครับอาจจะเป็นช่วงแลงครับ คนจะมาหว่านแห น้ำตัวนี้ก็ไหลลงไปหมดครับ สารคามนะครับ ไปประจบ กับน้ำชีน้ำมูลครับเพราะว่าน้ำต้นน้ำจะมาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ไหลมาจาก เขื่อนอุบลรัตน์นะครับจากเมืองเลยจาก หนองบัวลำภูครับ ก็มาพักที่เขื่อนอุบลรัตน์อุบลรัตน์กับปล่อยน้ำลงมาครับ ไหลไปนะครับฮอดยาวไปฮอด สุดสายก็คือโขงพู้นแหละครับโขงเจียมครับอุบลหมดเลยครับน้ำใสนี่ บ่แม่นธรรมดาเลย เบิ่งบรรยากาศช่วงนี้ไปก่อนครับ บ่ทันมีคลิปหยังให้ลงเบิ่งครับ เพราะว่าช่วงตีเบ็ดนรกก็บ่ทันมีคนมาตีครับ เพราะน้ำมันบ่ทันหลายปานใดครับ ปกติน้ำมันจะท่วมหินช่วงนี้ครับ มันจะตีเบ็ดได้ครับ ปลาที่ลงมาก็เป็นปลาสวาย ปลาบึกครับ มีทุกปลาแหละครับที่ลงมา ปลาน้อยก็เป็นปลาขาวสร้อย ปลาตะเพียนครับ ปลาอีก่ำ ปลายี่สกนะครับ ปลาจีนนะครับ ลงมาหมดแล้วครับ ปลาไซส์ใหญ่กับปลาบึกใหญ่ครับ ลงมาครับ ก็ปีที่แล้วก็ โอ้ ได้หลายร้อยตัวครับ เขาเจ้าตีเบ็ดนรก ปลาบึก มันจะไซส์ 10 โลขึ้น ปีนี้บ่ได้เห็นขึ้นอยู่ครับ มีแต่ช่วงหนึ่งที่น้ำบกไปให้ก็ได้อยู่ครับ ปลายี่สกรุ่น 5-6 โลครับ เซียนแหเขาหว่านอยู่ช่วงกลางๆ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโยคนไทบ้านด้วยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายเดือนแล้วครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม